าพเหล่านี้ไว้ จะได้กลับบ้านไป การจะเล่นที่สุดเลย ตายนะฮะ ตาดูน้องฟ้าเต้น จะตายแล้ว ใครขายของเล่นวะ ก็แล้วขึ้นสู่รถบัสนะครับบริการท่องเที่ยวเดินทางทั่วไทยกันนะครับ ไอ้เบียร์ จ้องอยู่วะ แอนเล่นเบียร์ เบียร์เล่นแอน แอนเธอ เบียร์เลีย คือที่มาของ แลนนันเบียร์
โอเคครับเพลงนี้น้องๆได้ พักผ่อนกันนะ ร้อนแบบเรื่อยๆเลยครับ
Power Sound ครับจะถ่ายรูปกดสัตว์ไว้ก่อนนะครับเกงเยี่ยวเหนียวเลยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณตากล้องจากช่อง 3นะครับ มาถ่ายทำโดยเฉพาะเลยครับ โอเคครับขอบคุณน้องๆเคตี้มากครับ